คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างบอกไม่ถูก ทั้งที่คุณก็นั่งอยู่เฉยๆบ้างไหมครับ นั่นเป็นเพราะว่า ในขณะที่ร่างกายของคุณกำลังพักผ่อน แต่จิตใจของคุณกลับกำลังแบกภูเขาแห่งความกังวลที่หนักอึ้งเอาไว้โดยไม่รู้ตัว ในวันนี้ผมมีเรื่องราวล้ำค่าจากป่าลึกทางภาคเหนือ ที่จะช่วยให้คุณรู้จักความลับของการวางภาระในใจ ที่กัดกินพลังชีวิตของคุณมานาน เรามาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมกันครับ ย้อนกลับไปในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ในช่วงเวลาที่ผืนป่าทางภาคเหนือของประเทศไทยยังคงความอุดมสมบูรณ์และเงียบสงบอย่างที่สุด ท่ามกลางละอองหมอกสีขาวหนาทึบที่ปกคลุมยอดดอยในช่วงต้นฤดูฝนที่อากาศชุ่มฉ่ำ มีพระภิกษุสองรูปกำลังเดินจาริกธุดงค์ผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยขุนเขาและแมกไม้ที่เขียวขจีจนสุดลูกหูลูกตา รูปแรกที่เดินนำหน้าคือหลวงตาบุญ ท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่มีใบหน้าเปื้อนยิ้มอยู่เป็นนิจ ดวงตาของท่านเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความสงบเย็นที่เรียกกันว่าใจเย็น ราวกับว่าไม่มีพายุลูกใดในโลกนี้จะทำให้จิตใจของท่านหวั่นไหวได้เลย ท่านเดินด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ มั่นคงและดูเบาสบายราวกับขนนก เท้าเปล่าของท่านสัมผัสลงบนพื้นดินที่เปียกชื้นและลื่นไถลอย่างแผ่วเบา แต่เปี่ยมไปด้วยสติในทุกๆย่างก้าว เดินตามหลังมาไม่ไกลนักคือพระเอก พระภิกษุหนุ่มผู้มีความมุ่งมั่นและตั้งใจแรงกล้าในการปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด แต่ทว่าในแววตาของเขามักจะเต็มไปด้วยความกังวลและการจับผิดตนเองอยู่เสมอ พระเอกพยายามอย่างยิ่งที่จะเดินให้สงบเสงี่ยมที่สุด พยายามระวังไม่ให้ชายจีวรของตนเองเปื้อนดินโคลน และพยายามควบคุมทุกๆความคิดไม่ให้หลุดลอยไปที่อื่น ทุกย่างก้าวของเขาจึงดูเกรงและมีความหนักอึ้งซ่อนอยู่ภายในอย่างเห็นได้ชัด ทั้งสองรูปกำลังมุ่งหน้าไปยังวัดป่าห่างไกลที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงเพื่อจำพรรษา กลิ่นไอของไอดินที่โชยมากับสายลมและเสียงของใบไม้ที่เสียดสีกันอย่างช้าๆช่วยสร้างบรรยากาศที่วิเวกและสงบสงัด แต่ในขณะที่หลวงตาบุญกำลังชื่นชมความงามของธรรมชาติที่พระธรรมจัดสรรมาให้อย่างเรียบง่าย หลวงตาบุญกำลังชื่นชมความงามของธรรมชาติที่พระธรรมจัดสรรมาให้อย่างเรียบง่าย พระเอกกลับมัวแต่จดจ่ออยู่กับการระวังไม่ให้ตนเองก้าวพลาดแม้แต่เพียงนิดเดียว จิตใจที่ตึงเครียดของเขาในตอนนี้เปรียบเสมือนหมอกควันที่บดบังทัศนียภาพอันงดงามรอบกายไปเสียสิ้นครับ
เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่า เสียงของน้ำที่ไหลกระทบโขดหินก็เริ่มดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ จนกระทั่งทั้งสองรูปมาหยุดยืนอยู่ที่ริมลำธารกว้างสายหนึ่ง ที่ตัดผ่านเส้นทางธุดงค์ ปกติแล้วลำธารแห่งนี้จะเป็นเพียงสายน้ำตื้นๆที่ใสสะอาด จนมองเห็นฝูงปลาตัวเล็กๆแหวกว่าย แต่ทว่าในวันนี้สภาพตรงหน้ากลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ เนื่องจากพายุฝนที่ตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืนทำให้น้ำในลำธารมีสีแดงขุ่นและไหลเชี่ยวกราดอย่างน่ากลัว กระแสน้ำพัดพาเอากิ่งไม้และเศษดินโคลนไหลวนไปมาอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามของสายน้ำที่ปะทะกับโขดหินใหญ่ ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณป่าที่เคยเงียบสงบ ขอนไม้เก่าๆที่เคยใช้เป็นสะพานข้ามฝั่ง บัดนี้ได้ถูกน้ำพัดหายไปเสียแล้วครับ พระออกหยุดยืนนิ่งด้วยความลังเล สายตาของเขามองไปยังกระแสน้ำที่หมุนวนด้วยความกังวลใจ ในใจของเขาเริ่มคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆ นานาว่าเราจะข้ามไปได้อย่างไร น้ำจะลึกเกินไปไหม หรือจะลื่นไถลจนเกิดอันตรายหรือเปล่า ยิ่งเขาจ้องมองสายน้ำที่ไหลแรงมากเท่าไหร่ ความกลัวและความเครียดในใจก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมบททดสอบนี้ถึงต้องมาขวางทางในเวลาที่เหนื่อยล้าเช่นนี้ ในขณะที่หลวงตาบุญยังคงยืนอยู่อย่างสงบนิ่ง ใบหน้าของท่านยังคงความเมตตาและใจเย็นเอาไว้ได้เหมือนเดิมครับ ท่านไม่ได้มองว่ากระแสน้ำที่เชี่ยวกรากคืออุปสรรคที่น่าหวั่นเกรง แต่มองเป็นเพียงสภาวะหนึ่งของธรรมชาติที่เกิดขึ้นและดำเนินไปตามเหตุปัจจัย ท่านยืนพิจารณาสายน้ำอย่างถี่ถ้วน เพื่อหาจุดที่ตื้นและมั่นคงที่สุดสำหรับการข้ามไป จิตใจของท่านไม่ได้ซัดส่ายไปตามความแรงของน้ำ แต่กลับนิ่งสนิทราวกับน้ำในตุ่มที่วางอยู่บนพื้นดินที่มั่นคงครับ
ทันใดนั้นเอง สายตาของพระภิกษุทั้งสองรูปก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง เธอนั่งคุดคู้ร้องไห้อยู่ริมตลิ่ง ด้วยท่าทางที่สิ้นหวังอย่างที่สุด เธอสวมเสื้อผ้าพื้นเมืองแบบชาวเหนือที่เปียกชุ่มไปด้วยละอองฝน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยคราบน้ำตาและความกังวลใจ เมื่อเธอเห็นพระธุดงค์ทั้งสองรูปเดินเข้ามาใกล้ เธอจึงรีบพนมมือไหว้พร้อมกับอ้อนวอนด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า หลวงตาเจ้าขา ช่วยลูกด้วยเถอะเจ้าค่ะ ลูกต้องรีบข้ามฝั่งไปดูแลแม่ที่ป่วยหนักที่หมู่บ้านทางโน้น แต่พอน้ำป่าหลากมาแบบนี้ ลูกข้ามไปไม่ได้จริง ๆ เจ้าค่ะ พระเอกได้ยินเช่นนั้น ก็ชะงักฝีเท้าลงทันทีครับ ในหัวของเขาเริ่มหมุนวนไปด้วยข้อปฏิบัติและกฎระเบียบที่เคร่งครัด ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจของเขาอย่างรวดเร็วว่า เราเป็นพระจะถูกตัวสตรีไม่ได้เด็ดขาด นี่คือศีลข้อสำคัญที่เราต้องรักษา เขาขยับถอยหลังออกไปก้าวหนึ่งด้วยความระแวง มองดูหญิงสาวคนนั้นด้วยความลำบากใจอย่างเห็นได้ชัด แม้จะสงสาร แต่เขาก็กลัวว่าตนเองจะทำผิดวินัยจนทำให้จิตใจมัวหมองสำหรับพระเอกแล้ว กฎระเบียบนั้นหนักอึ้งและสำคัญกว่าความเดือดร้อนที่อยู่ตรงหน้าเสียอีกครับ ในขณะที่หลวงตาบุญยังคงยืนนิ่งด้วยอาการสงบ ท่านมองดูหญิงสาวที่กำลังสะอึกสะอื้นด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาธรรมอย่างแท้จริง ในขณะที่พระเอกมองเห็นเพียงแค่กฎและสตรี แต่หลวงตาบุญกลับมองเห็นเพียง ความทุกข์และเพื่อนมนุษย์ที่กำลังรอคอยการช่วยเหลือ ท่านไม่ได้ปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านเรื่องกฎเกณฑ์ มาบดบังหัวใจที่ปรารถนาจะให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ หลวงตาบุญยิ้มให้หญิงสาวคนนั้นด้วยความใจเย็น ราวกับจะบอกว่า ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
โดยที่ไม่มีคำกล่าวโทษหรือความลังเลใจแม้แต่น้อย หลวงตาบุญเดินตรงเข้าไปหาหญิงสาวผู้นั้นอย่างช้าๆ ท่านย่อตัวลงแล้วบอกกับเธอด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า มาเถิดลูกเอ๋ย เกาะหลังหลวงตาไว้ให้แน่นๆนะ หลวงตาจะพาเจ้าข้ามไปเอง หญิงสาวมองหลวงตาด้วยน้ำตาแห่งความตื้นตันใจ ก่อนจะค่อยๆขึ้นไปบนหลังของพระเถระผู้มีจิตใจสูงส่ง ภาพที่เห็นทำให้พระเอกถึงกับยืนตะลึงจนตาค้าง หัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความตกใจและสับสน ท่านทำแบบนี้ได้อย่างไร เขาคิดในใจด้วยความขัดเคือง ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ แต่กลับทำผิดวินัยอย่างไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม พระเอกเดินตามหลังหลวงตาไปอย่างห่างๆ พลางมองดูหลวงตาที่กำลังแบกหญิงสาวข้ามกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งในอก หลวงตาบุญก้าวเดินลงไปในสายน้ำอย่างมั่นคง ทุกๆย่างก้าวของท่านเต็มไปด้วยสติและความระมัดระวัง ท่านไม่ได้สนใจว่าจีวรจะเปียกโชก หรือความเย็นของน้ำจะเสียดแทงผิวหนังเพียงใด สิ่งเดียวที่อยู่ในใจของท่านคือการส่งหญิงสาวผู้นี้ให้ถึงฝั่งอย่างปลอดภัย
เมื่อถึงอีกฟากหนึ่งของลำธารหลวงตาบุญค่อยๆ วางหญิงสาวลงบนพื้นดินที่แห้งสนิทอย่างแผ่วเบา หญิงสาวก้มลงกราบแทบเท้าของหลวงตาด้วยความซาบซึ้งใจอย่างที่สุด ขอบพระคุณหลวงตามากเจ้าค่ะ ขอให้หลวงตาเจริญเจริญนะเจ้าค่ะ หลวงตาบุญเพียงแต่ยิ้มรับและพยักหน้าให้น้อยๆ ก่อนจะหันหลังกลับไปเดินจาริกต่อไปตามเส้นทางเดิม ราวกับว่าเมื่อครู่นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ท่านเดินตัวเปล่าด้วยท่าทางที่เบาสบายและสงบเย็นดังเดิม ทิ้งให้พระเอกเดินตามมาข้างหลัง พร้อมกับพายุแห่งความคิดที่เริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจอย่างรุนแรงครับ หลังจากข้ามลำธารที่เชี่ยวกรากมาได้แล้ว ทั้งสองรูปก็ออกเดินธุดงค์ต่อไป ท่ามกลางความเงียบงันที่ปกคลุมไปทั่วทั้งป่าครับ แต่ความเงียบในครั้งนี้กลับแตกต่างจากความสงบในช่วงเช้าอย่างสิ้นเชิงสำหรับหลวงตาบุญ ท่านยังคงก้าวเดินด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ ใบหน้าของท่านยังคงดูผ่อนคลายและสงบเย็น ท่านชื่นชมความงามของนกป่าที่บินผ่าน และกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่ผลิบานตามทาง ราวกับว่าใจของท่านว่างเปล่าและเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติรอบตัวครับ แต่ในทางกลับกัน พระเอกกลับเดินด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับ แม้ว่าบนบ่าของเขาจะแบกเพียงอัฐบริขารที่จำเป็นเหมือนเดิม แต่ทำไมเขากลับรู้สึกเหมือนกำลังแบกก้อนหินขนาดใหญ่เดินขึ้นเขา ทุกย่างก้าวของเขามันเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดและความไม่พอใจที่สุมอยู่ในอก เขามองไปที่แผ่นหลังของหลวงตาบุญด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยการตัดสินและข้อสงสัย ภาพของหลวงตาที่โอบอุ้มหญิงสาวคนนั้นยังคงฉายซ้ำไปซ้ำมาในหัวของเขาเหมือนม้วนฟิล์มที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับ ระยะทางผ่านไปหลายกิโลเมตรจากลำธารสายนั้น แต่ใจของพระเอกกลับไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนเลยครับ เขายังคงติดค้างอยู่ที่ริมฝั่งน้ำนั้นอยู่เสมอ ความคิดของเขาเริ่มแตกกิ่งก้านสาขาไปไกล หลวงตาทำแบบนั้นได้อย่างไร ท่านไม่กลัวศีลขาดหรือ แล้วเราจะนับถือท่านต่อไปได้อย่างไร ยิ่งคิดใจของเขาก็ยิ่งร้อนรุ่มเหมือนมีไฟสุมทรวง เหงื่อที่ไหลออกมาตามใบหน้าของเขาในตอนนี้ ไม่ได้เกิดจากความเหนื่อยล้าทางกายจากการเดินป่า แต่เกิดจากพายุทางอารมณ์ที่เขาสร้างขึ้นมา ขังตัวเองเอาไว้ในกรงขังแห่งความคิดครับ เวลาผ่านไปชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าครับ แต่สำหรับพระเอกแล้ว ความรู้สึกช่างยาวนานราวกับผ่านไปเป็นปีๆ จิตใจของเขาในเวลานี้ เปรียบเสมือนพายุที่หมุนวนอยู่อย่างบ้าคลั่งอยู่ภายในกรงขังแห่งความคิด เขายังคงวนเวียนอยู่กับคำถามเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาว่าทำไมหลวงตาถึงทำเช่นนั้น ทำไมท่านถึงกล้าละเมิดข้อปฏิบัติที่พวกเรายึดถือมาตลอด ทุกครั้งที่เขานึกถึงภาพที่มือของหลวงตาสัมผัสกับหญิงสาวคนนั้น หัวใจของเขาก็จะบีบรัดด้วยความอึดอัดและไม่พอใจ น้ำหนักที่พระเอกกำลังแบกอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ย่ามหรือบาตรบนบ่าของเขาเท่านั้นครับ แต่มันคือน้ำหนักของความยึดมั่นถือมั่น และน้ำหนักของการตัดสินผู้อื่น เขากำลังแบกความโกรธ ความผิดหวัง และความยึดติดในกฎเกณฑ์เอาไว้จนเต็มหัวใจ ยิ่งเขาพยายามจะหาเหตุผลมาตำหนิหลวงตามากเท่าไหร่ ขาของเขาก็ยิ่งรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนมีโซ่ตรวนมาล่ามเอาไว้ในทุกๆย่างก้าว ลมหายใจของเขาเริ่มสั้นและถี่กระชั้นขึ้นตามอารมณ์ที่พุ่งพล่าน เขามองดูแผ่นหลังของหลวงตาบุญที่เดินนำหน้าไปอย่างสบายๆ ความสงบของหลวงตากลับยิ่งทำให้พระเอกรู้สึกร้อนรุ่มเหมือนถูกไฟแผดเผา ท่านเดินได้อย่างสบายใจได้อย่างไร ในเมื่อท่านเพิ่งทำสิ่งที่ผิดพลาดไป พระเอกคิดในใจด้วยความขมขื่น เขาไม่รู้ตัวเลยว่า ในขณะที่เขากำลังพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ที่สุดอยู่นั้น จิตใจของเขากลับเต็มไปด้วยความเศร้าหมองและขุ่นมัว จนหาความสุขไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ นี่แหละครับ คือกับดักของการคิดวนเวียนที่ทำให้เราสูญเสียปัจจุบันขณะไปอย่างน่าเสียดายที่สุดครับ ในที่สุดเมื่อความอดทนมาถึงขีดสุด พระเอกก็หยุดเดินกระทันหันครับ เขาหายใจแรงและพูดออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือด้วยความอัดอั้นว่า หลวงตาครับ ผมมีความไม่สบายใจและอึดอัดใจเหลือเกินที่ต้องพูดเรื่องนี้ออกไป หลวงตาบุญหยุดเดิน แล้วหันกลับมามองด้วยรอยยิ้มที่สงบเย็นเช่นเดิม ราวกับว่าท่านกำลังรอคอยเวลานี้มานานแล้วครับ พระเอกโพล่งออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยการตัดสินว่าทำไมหลวงตาถึงอุ้มสตรีผู้นั้นข้ามลำธารล่ะครับ หลวงตาก็ทราบดีกว่าใคร ว่าพวกเราเป็นพระภิกษุ มีข้อห้ามเคร่งครัดไม่ให้ถูกต้องสตรีเพศอย่างเด็ดขาด เขาพูดต่อไปด้วยความคับแค้นใจที่สะสมมาตลอดทางว่า ผมเฝ้าแต่คิดถึงเรื่องนี้มาตลอดหลายกิโลเมตรที่ผ่านมา ผมทั้งเสียใจและสับสนเหลือเกิน ที่เห็นพระผู้ใหญ่ที่ผมเคารพ ละเลยพระวินัยข้อนี้ไปได้อย่างง่ายดายต่อหน้าต่อตาผมครับ เขายืนนิ่งรอคำตอบด้วยหัวใจที่เต้นรัวและใบหน้าที่ร้อนเผา สำหรับพระเอกแล้ว ความผิดที่เขาเห็นมันใหญ่หลวงเท่าขุนเขา เขาแบกคำถามนี้ไว้จนไหลล้า ใจของเขามัวหมองไปด้วยการจับผิด และพยายามหาคำตอบมาลบล้างภาพที่ยังคงติดตาอยู่นั้น เขาอยากรู้ว่าหลวงตาจะแก้ตัวอย่างไร หรือท่านจะรู้สึกสำนึกผิดบ้างไหม ที่ทำให้พระรุ่นน้องอย่างเขาต้องพลอยแบกความลำบากใจตามมาด้วยเช่นนี้ครับ
หลวงตาบุญนิ่งฟังคำพูดของพระภิกษุหนุ่มอย่างสงบครับ ท่านไม่ได้มีท่าทีโกรธเคือง หรือพยายามจะแก้ตัวแต่ประการใด ใบหน้าของท่านยังคงเปี่ยมไปด้วยความเมตตา และรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจที่ร้อนรุ่มของพระเอกเริ่มเย็นลงอย่างน่าประหลาด ท่านมองดูพระเอกด้วยสายตาที่เอ็นดู ราวกับมองเห็นเด็กน้อยที่กำลังหลงทางอยู่ในพงหนามแห่งความคิดของตนเอง หลวงตาบุญค่อยๆ วางย่ามลงบนพื้นดินอย่างช้าๆ แล้วกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มกังวานและนิ่งสงบว่า ผมวางผู้หญิงคนนั้นลงที่ริมฝั่งน้ำไปตั้งหลายกิโลเมตรแล้วครับ ท่านหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง เพื่อให้คำพูดนั้นซึมลึกเข้าไปในใจของพระเอก ก่อนจะเอ่ยถามต่อด้วยความเรียบง่ายว่า แต่ทำไมคุณถึงยังแบกเธอมาจนถึงตอนนี้ล่ะครับ คำพูดสั้นๆ เพียงไม่กี่คำของหลวงตาบุญครับ เปรียบเสมือนแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาในห้องที่มืดมิดของพระเอกครับ เขาถึงกับยืนอึ้งและนิ่งอั้นไปชั่วขณะ ความคิดที่เคยหมุนวนและหนักอึ้งมาตลอดทาง กลับหยุดชะงักลงทันที เขาเพิ่งตระหนักได้ในวินาทีนั้นเองว่า ในขณะที่หลวงตาบุญใช้เพียงร่างกายช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และวางลงทันทีเมื่อหน้าที่จบสิ้น แต่ตัวเขาเองต่างหากที่ใช้จิตใจแบกเหตุการณ์นั้นไว้ แบกกฎเกณฑ์ไว้ และแบกความขุ่นมัวเอาไว้ จนทำให้ตัวเองต้องทุกข์ทรมานครับ พระเอกมองเห็นความจริงที่ว่า น้ำหนักที่เขาแบกมาตลอดทาง ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่หลวงตาทำแต่เกิดจากการที่เขาไม่ยอมปล่อยวางความคิดของตนเองต่างหากครับ ในขณะที่หลวงตาบุญเดินอย่างเบาสบาย เพราะใจของท่านว่างเปล่า พระเอกกลับเหนื่อยล้าจนแทบขาดใจ เพราะใจของเขามัวแต่แบกเรื่องราวในอดีตที่ผ่านพ้นไปนานแล้วครับ
เรื่องราวของหลวงตาบุญและพระเอกในวันนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในป่าลึกนะครับ แต่มันคือกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนภาพชีวิตของพวกเราทุกคนในยุคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการคิดวนเวียน หลายครั้งในชีวิต เราต่างก็เป็นเหมือนพระเอกที่แบกภาระหนักอึ้งเดินไปตามทาง ทั้งที่เหตุการณ์นั้นได้ผ่านพ้นไปนานแล้วครับ คุณเคยเก็บคำพูดไม่กี่คำของใครบางคนมาคิดจนนอนไม่หลับไหมครับ หรือเคยเสียใจกับความผิดพลาดในอดีตซ้ำๆ ราวกับว่าเรื่องนั้นเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อนาทีที่แล้ว สิ่งเหล่านั้นก็คือผู้หญิงที่ริมฝั่งน้ำในใจของคุณนั่นเองครับ เหตุการณ์จบลงไปแล้ว แต่คุณกลับเลือกที่จะอุ้มมันไว้ แบกมันไปทุกๆที่ที่คุณเดินทางไป จนทำให้ปัจจุบันของคุณขุ่นมัวและเหนื่อยล้าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ การปล่อยวางหรือที่หลวงตาบุญเรียกว่าความใจเย็น ไม่ได้หมายถึงการไม่รับผิดชอบหรือการเมินเฉยครับ แต่มันคือการรู้ว่าหน้าที่ของเราสิ้นสุดลงตรงไหน เมื่อเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดในตอนนั้นแล้ว เราก็ควรวางเรื่องนั้นไว้ที่ริมฝั่งน้ำแห่งกาลเวลา แล้วก้าวเดินต่อไปด้วยใจที่เบาสบายครับ เพราะการแบกความกังวลไว้ไม่เคยช่วยให้อะไรดีขึ้น มีแต่จะทำให้ขาของคุณหมดแรงที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคตครับ ในวันนี้ผมอยากชวนทุกๆท่านให้ลองสำรวจในใจดูครับว่า มีภาระอะไรบ้างที่คุณแบกมานานเกินไปแล้ว ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆวางมันลงเถิดครับ ขอบคุณที่รับชมและร่วมเรียนรู้ไปกับเรา หากคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยปลอบประโลมใจและพัฒนาชีวิตเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้กับคนที่คุณรักนะครับ ขอให้ทุกๆท่านก้าวเดินต่อไปด้วยใจที่เบาสบาย และมีความสุขในทุกๆย่างก้าวครับ